มาครับกดมือ5รอบท่านผู้ชมครับเราค่อยซื้อฟีเจอร์กับรอบนี้ขอจัดตัวคูณ12คูณ14ไปได้อย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่าครับเรียกได้ว่าเป็นตัวคูณประจำชาติเลยฮะ เรามาเริ่มหมุนจากตัวคูณก่อนครับ กดไปให้ถึง14เลยฮะ จะง่ายหรือจะยากเราไปพร้อมกันครับผม เข็มแปะบางจังหวะช่วงมันไม่มาก็มีครับผม4ไม้ถึง5ไม้มืดติดดูดหมดไม่สนลูกใครบางทีก็ต้องเลือกช่วงเวลาเล่นกันด้วยครับ ก็อยากจะเจอ ฝากกลุ่มเพลงไทม์กันด้วยนะครับลิงก์ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยฮะ มาคูณ12เรียบร้อยหอยเสียบครับง่ายๆอย่างนี้เลย คือเราเล่นแบบพื้นฐาน basic ครับท่านผู้ชมครับตัวคูณประจำชาติของมันก็คือ12คูณ14ครับ สามารถลองเอาไปเล่นกันได้เลยนะครับ ง่ายๆอย่างนี้มาแล้ว1ดอกครับ ก็ไม่ค่อยหนักนะ ถือว่า เล่นไปให้มันแตกทุกดอกก็พอครับท่านผู้ชมนะไม่เงียบไม่เหงา ปั๊บ อาจจะเป็นเอาหน่อยลูกสวยครับเคมาจังหวะนี้อีก300ไป เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โดนกูบ้างแหละแปะวันนี้มึง อีกหนึ่งดอกครับ ปื้ม คือเราเน้นแตกไม่หนักครับแต่ว่ามาทุกเม็ดเก็บทุกดอกครับไป เดี๋ยวจบ spin นี้เดี๋ยวผมจบ feature โอ้โหแม่งกูมั่วชิบหายเดี๋ยวจบ feature นี้เดี๋ยวผมลอง bet หน้าเกมดูครับท่านผู้ชมครับได้ไม่ได้ลองดูครับ ครับ ยังไงฮะเหลือ2 spin ท้ายแถมไม่แถม หลุดสัก 2,000 ขอสัก 2,000 เอ้าแล้วชิงชาบกถุงเงินเนี่ยโอ้โห โมมากเกินแล้วกูมาครับดอก 1,000 เนี่ย สวย อีกหนึ่งครับชิงชาบไม่หนึ่งลาย ปึ๊บหลุด 2,000 เรียบร้อยนั่นครับอย่างที่ต้องการ ไม่ขอมากไปใช่ไหมไอ้น้อง สวยครับ โอเคมาเราลองเบ็ดหน้าเกมกันดูครับหน้าเกมไปได้กันหรือไม่ครับท่านผู้ชมนะไป ปั๊บปั๊บโอ้โหนี่มันป่าช้าหรือว่าเฮียอะไรวะน่ะ โอ้เงียบจัดเงียบเกิน ไม่ไหววะ เดี๋ยวเล่นเบ็ดดีกว่าไหมท่านผู้ชมครับผมขอซื้อ เป็น15ดีกว่ามา เอ้ย bet 30อ่ะ bet 30เลยท่านผู้ชมเนี่ย เหมือนเดิมครับตัวคูณก็ลากยาวไปตั้งรัวๆจนถึง14ครับ ปึ๊บมา1ดอก กดแค่3ทีเท่านั้นครับทุกคนครับลุ้นไป ใครกลัวก็ไม่ต้องกดนะ8คูณ8ไปเลยยิงยาวไปครับ แต่พี่มันชอบเสี่ยงอะน้อง ขอสักหน่อยแล้วกันฮะ ปั๊บคูณ12 easy blow easy blow เธอ ไปครับ คูณ14เนี่ยพอกูเริ่มเล่นเม็ดใหญ่แม่ง เนี่ยออกอาการนี้เลยแล้วมึงก็เงียบให้กู ฮะ เหมือนล่อซื้อชัดๆไอเวนไม้เลขมาปื้มปามปื้มปามมาไม้2เป็ด30ดูมันทำ ดู เหมือนทำ ชัดเจน ของแท้พี่น้องฮะของแท้ เทรต้องมีรอเรือไม้เอกด้วยนะ ไอเวน360หนักเกินไปเบ็ดหน้าเกมเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับลองชิมลางไปหน้าเกมเผื่อได้ฟรีบ้างนะ ไม่เงียบเว้ยรอบนี้ไม่เงียบเว้ยแดกกูมาเยอะแล้วไม่เงียบนะ <laughs> เอาเว้ย14เหมือนเดิมท่านผู้ชมครับตัวคูณประจำชาติ วึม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  ชอบเสียงนี้มันจริงๆเวลาเสียงหมุนนะ วึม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  โอเค ไม่มื่นสักไม้วันนี้พี่มันของจริง ครับ แม่งมาแบบนี้อีกแล้วท่านผู้ชมครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่รอบนี้โอเคอยู่ ไหลดีอยู่ฮะไหลดีอยู่ฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย รอบนี้แม่งสู้เว้ย ปั๊บเข้าให้ ผมขอหลุดสัก 5,000 บวกแล้วกัน 5,000 บวกผมหยุดเลยครับกับรอบนี้เกมอาแปะ Caishen Wins ครับท่านผู้ชมฮะเอาลองดู ไม่หลุดกูก็ไปต่อ เฮ้ย scatter มา2ตัว อุ้ยลีลามากลีลามาก scatter มาแล้วมา3ตัวครับท่านผู้ชมยังไม่หยุดแค่นี้ตึกตักตึกตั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 กเปี้ยงสวย ลุ้นอีกทีหนึ่ง ลุ้นอีกทีหนึ่ง มาไม่มาครับมาไม่มาสิงสามมาแล้ว1ดอกเอ้ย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 ปุ๊บ Mission complete ไปฟรีในฟรี รู้เรื่อง 6,000 ว่ะ ปั๊บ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  กูแม่งเก่งเกิน นะกูมันเก่งเกินไปอ่ะ <laughs> เอาแล้วแปะนอนมา แถมไม่ดอกหลุดหมื่นครับท่านผู้ชมครับเอาเราลุ้น 20,000 ได้ไหม ขอลุ้น 20,000 ได้ไหม 9,400 ว่ะ ขาดอีก 3,000 เท่านั้นครับท่านผู้ชมนะ ขออีก 3,000 ให้เป็น 20,000 ไหม ปึ๊บ ถึงอยู่ไหมโอ้แต่มึงแตกเยอะเกินกูทำตัวไม่ถูกแบบนี้ อวยตัวเองไม่ถูกว่ะ ไปครับ มันว่ะ มันเอาเรื่องอยู่มันเอาเรื่องอยู่6สปินท้าย อัพเข้าให้ ลุนไป ลุนไป ขออีก 2,000 เท่านั้นตอนนี้เรามี 18,000 ครับทุกคนครับเอ้ายังไงครับอีก100ผ่านอยู่แล้ว 20,000 1,500 ว่ะ โอ้ดอกนี้โหดเกิน นึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงหยุดเลยนิดนึงหยุดเลย นิดนึงแล้วกัน ปั๊บ สวยโอเคทุกคนครับกับรอบนี้ผมหยุดไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะหวานเจี๊ยบ